สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาต้มยำปลาแซลมอนนะคะรสแซ่บๆนะคะอันนี้เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ นะคะใบมะกรูดหัวหอมนะคะมะเขือเทศนะคะ เราใส่ลงไปเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะอันนี้คือเนื้อปลานะคะเนื้อปลาเดี๋ยวเราจะเอาพริกใส่ไปนะคะมีมะ มะขามเปียกด้วยจ้ะมะขามเปียกนะคะ นะคะ นี่นะคะเราก็ปิดฝาไว้ จะมีนะคะ นี่นะคะ เราใส่ผักชีฝรั่งนะคะผักชีชอบฝรั่งแล้วก็ จะเดือดแล้วนะคะปลานี่จะสุกเร็วมาก เราต้องเติมน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็เราจะใส่พริกป่น นี่นะคะ เราจะใส่พริกสับนะคะพริกตำ นี่เม็ดใหญ่ๆใส่ลงไปนี่เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่พริกพริกป่นที่หลังนะคะ นี่นะคะ เราก็เขาก็เดือดแล้วนะ เราจะชิมนะคะให้เขาเดือดเขาสุกนะคะก่อนแล้วเราค่อยใส่พริกป่นลงไปแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งแต่นี่จะไม่มีอะไรมากนะ นี่นะคะต้มยำปลาแซลมอน เราจะใช้พริกป่น ใช้พริกป่นตามค่ะ ให้เขาเดือดก่อนนะจ๊ะ เดือดก่อนนะคะ รสแซ่บๆไปเลยต้มยำปลาแซลมอนรสแซ่บๆนะคะ เราจะใช้วิธีแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับเรา ค่ะ นี่นะคะแซ่บไปเลยจ้า ใส่มะขามเปียกไปด้วยนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ปลาแซลมอนค่ะต้มยำปลาแซลมอนรสแซ่บๆไปเลยจ้า เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ อืมอร่อย อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลย ไปเติมมะขาม มะขามเปียกหน่อยนิดนึง อร่อยมากๆเลยจ้า นี่นะคะ เติมมะขามเปียกนะคะ ให้มีรสเปรี้ยวเราใช้มะขามเปียก แซ่บๆนะคะเนี่ยหม้อนี้แซ่บๆ แซ่บๆไปเลยจ้า เราเอาน้ำนี่นะคะลวกไปแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงไข่มาแล้ว ซื้อไปแล้วนะคะ แพ็คหนึ่งสามสิบฟอง ใส่ทุกอย่างนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ต้มยำรสแซ่บๆจ้า ให้เดือดสักสองสามนาทีนะคะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องปรุงรสลงไป เครื่องปรุงรสใส่ไปเรียบร้อย ค่อยใส่ผักชีฝรั่งลงไปจ้ะ พูดผิดนะคะ เดือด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  ปิดฝาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเปิด เปิดแล้วก็ใส่ ก่อนที่จะได้ไข่ ไอ้นี่นะคะ น้ำนะคะ ใส่หัวหอมกระชายทุกอย่างนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูทุกอย่างใบมะกรูด เอาไว้สูดดมค่ะ ได้ผล เปิดแล้ว เปิดเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักผักชีฝรั่งลงไป เห็นไหมคะจะน่ากินด้วย ช้าช้าช้า อ๋อ นี่ค่ะ เพราะว่าผักนี่ลงไปเขาก็สุกแล้ว ครับ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะเป็น นี่เสร็จเลยทั้งหม้อเลยนะคะ ต้มยำปลาแซลมอนนะคะ ทั้งหัวทั้งเนื้อนะคะ ต้มลงไปในนี้ เดี๋ยวรอประมาณอีกสักสองนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วย อันนี้เราทำน้ำสมุนไพรด้วยนะคะ ป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ สมุนไพรเยอะ ซื้อเอาไว้ เสร็จง่ายๆแป๊บเดียวแค่นั้นนะคะ ต้มยำปลาแซลมอน มาตักกันได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะตักใส่ ใส่ถ้วยใส่จาน ทั้งหม้อเลย อร่อยอร่อยไปเลย ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้กระบอกนะคะ เราจะตักขึ้นมานะคะ นี่นะคะกลับ ประมาณสองนาทีนะคะ ให้เขาสุกก่อน ประมาณสองนาที ปลาแซลมอนนี่จะสุกง่ายมากเลยค่ะ สุกง่ายมาก เนี่ยสูตรกลิ่นนี่นะคะ เนี่ยหายร้อนๆหน่อยนะคะหรือใส่หม้อหุงข้าว โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเพราะว่าจมูกจมูกเนี่ยโล่งไปหมดเลยนะ โล่งเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราปิดแก๊สก่อนนะคะเราจะตัก เนี่ยเอาไหนส่วนไหนก่อนดีจ้า นี่นะคะ เอาชิ้นใหญ่ก่อนเนอะ นี่ชิ้นใหญ่นะคะเนี่ยปลาแซลมอน แล้วมีพร้อมด้วย หัว ขาดไม่ได้ก็ต้องมีหัวนะคะ เราต้องใส่ให้ครบนะคะสมุนไพรเนี่ยเป็นข่าอ่อนขิงอ่อนนะคะนี่หัวนะคะ หัวมีทั้งหัวทั้งเนื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะมีข่าตะไคร้ใส่ไปเลยสมุนไพรทั้งนั้น ต้องให้ถึงหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะน่ากินมากๆใส่มะเขือเทศไปด้วยนะคะบำรุง ขาดไม่ได้ นี่เหลือน้ำนะคะ เราจะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะถ้ากินตะไคร้ได้มันก็ดี นี่นะคะ ต้มยำปลาแซลมอน เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้า นี่เอาเนื้ออีกชิ้นหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ค่ะ อันนี้ ต้มยำต้มยำปลาแซลมอนรสแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ